มา
เออจะไปร้านนวดมาเออ
อืม
เห็นวันนี้เตือนพูด ซึ่งบีเวทเราไปร้านกับเตือนนั่นนี่
ไม่ ไอ้เบสเอาเรื่องจริงมาเล่นเล่นแล้ว
เอา อะไร
ไม่ไม่ได้ไป
ระบบไร
ไอ้เบสมันชอบนวดหัวนวดฐานนี่
ระบบไร
ถ้าไม่ใช่ว่าเออเบสไปนวดที่ไหนยักนวดหัวแบบเบสมั้ง
แล้วเอ็นแกบอกว่า เตือนก็ไปร้านเดียวกับแก
ไม่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
แล้วถึงงานเล็กๆแกมาเม่นเราว่าฟุกไปร้านนวดมาเหรอ
ไม่ได้ไป
ไม่ตลก
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
เอ็นเขาบอก
เดี๋ยวลักกี้ ลักกี้ไหม